สวัสดีนะคะทุกท่าน เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาพร้อมกันด้วยหัวข้อ Random ที่ชื่อว่า กรรมที่คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณจะได้รับ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เขาซ่อนอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกลับๆข้างในเป็นความทุกข์เป็นความเดือดเนื้อร้อนใจภายใน หรือแม้กระทั่งภายนอกค่ะที่เขาได้รับจากผลแห่งกรรมนั้น แล้วในบางครั้งบางทีเขาอาจจะไม่กล้าที่จะพูดออกไปหรือว่าต้อง ต้องยอมก้ำกลืนฝืนทนในการรับกรรมนั้นอยู่ภายใน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคือสิ่งใด ไม่ว่าจะภายในภายนอกก็ตามค่ะขึ้นอยู่กับไพ่ที่ขึ้นมาวันนี้ โอ้ใบแรกก็คือไพ่ The Sun นะคะ The Sun เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นไพ่ของความสดใสเนาะ เป็นไพ่ของความสดใสความร่าเริงความโดดเด่น แต่ทีเนี้ยค่ะ สิ่งที่แม่หมอรู้สึกได้อะถึงแม้ว่าสิ่งที่มันเป็นปัจจัยภายนอกที่เขาแสดงออกมามันคือความสดใสนะ มันคือความสดใส มันคือความร่าเริง มันคือความเป็นสุข ทุกสิ่งทุกอย่างอะเขาแสดงออกจากภายนอกได้ เขาพยายามที่จะทำตัวของเขาเองให้อยู่ในจุดที่ดูสมบูรณ์อะดูชีวิตสมบูรณ์ ดูชีวิต perfect สิ่งใดก็แล้วแต่คือสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้จากข้างนอก แต่จริงๆแล้วจิตใจที่อยู่ข้างในของเขาอะแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับมันเหมือนเก็บความทุกข์อะไรบางอย่างเอาไว้ สิ่งหนึ่งอะเท่าที่รู้สึกได้เขาอาจจะอยู่ในจุดที่ อาจจะไม่มีความสุขในเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับครอบครัว หรือเกี่ยวข้องกับความรัก อาจจะเจอความทุกข์อะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับครอบครัว เกี่ยวข้องกับการเงิน เกี่ยวข้องกับความรัก แต่สิ่งที่เขาแสดงออกมานะคะ จากภายนอกอะ่ะ มันคือความรู้สึกว่าแบบเขาทำได้ เขาทำได้ เขาเก่ง เขาดี เขาเป็น อืม perfect woman perfect man หรือว่าอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็หน้าที่การงานดี สามารถที่จะดูแลรับผิดชอบครอบครัวได้ แต่จริงๆแล้วค่ะ ข้างในของเขานะ Tower ที่ขึ้นมาค่ะ Tower ที่ขึ้นมานะคะ ถัดมาจากไพ่ที่แบบว่ากำลังมีความสุขเลยค่ะ มันคือ Tower อะ Tower ในบางครั้งบางทีมันอาจจะเป็นไพ่ของการที่แบบจากที่เขามีความสุข จากที่เขามีความสุข จากที่เขาสามารถที่จะตักตวง จากทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกได้อะความสมบูรณ์ ความ perfect ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความสมบูรณ์ที่สุดในสำรับคือ The Sun กับ The World ก็คือขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่มันเป็น image หรือว่าภาพลักษณ์ที่เขาพยายามที่จะแสดงออกไปว่าเขาอะเป็นคนที่สมบูรณ์ เป็นคนที่ perfect แต่จริงๆแล้วจิตใจข้างในของเขานะคะ มันเต็มไปด้วยความทุกข์ เต็มไปด้วยความที่อาจจะต้องแบบอยู่ในจุดที่มันอาจจะมีปัญหาครอบครัว มีปัญหาในเรื่องของความรัก หรือมีปัญหาในเรื่องของการเงิน หรือในบางครั้งบางทีอะค่ะ จากที่เขาอะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งของภายนอกกาย แต่อยู่ดีนะคะ วันดีคืนดีเนี่ยค่ะ สิ่งที่มันเป็นวันดีคืนดี สิ่งที่เป็นผลกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เขาได้ทำกับคุณอะมันอาจจะทำให้เขาอยู่ในจุดที่ล้มละลาย หรือว่าอาจจะไม่ได้เหลืออะไรเลยแบบนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ในบางครั้งบางทีนะคะ ในบางครั้งบางทีอะสิ่งที่มันเป็นคามา หรือว่าสิ่งที่มันเป็นผลกรรม ถ้าคุณเคยได้ยินอะมันมักที่จะมาเอาคืนตอนช่วงเวลาที่คนนั้นน่ะ รุ่งเรืองหรือว่ามีความสุขมากที่สุด จนกว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็คิดได้ แล้วก็มากลับมาสร้างในเรื่องราวของกรรมดี เนี่ยค่ะ ห้าดาบอ่ะเนี่ยค่ะ จาก Tower มาเป็นห้าดาบก็คือความขัดแย้ง ความรู้สึกที่บางครั้งบางทีมันยังปล่อยวางไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกที่แบบเสีย เสียหน้าไม่ได้อะ เสียหน้าไม่ได้ จะเสียอะไรก็แล้วแต่ข้างนอกอะ ไม่ ไม่เป็นไร จะเสียใจข้างใน จะมีความรู้สึกที่มันต้องก้ำกลืนฝืนทนเท่าไหร่ก็ตาม แต่ฉันเสียหน้าไม่ได้ ในทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าข้างในจะ broken ข้างในมันจะพังอะ แต่ภายนอกพยายามที่จะทำให้คนอื่นอะมองว่ามันเป็น perfect ในทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น perfect family perfect house ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง perfect อะทุกท่าน เพราะฉะนั้นในบางครั้งบางทีอะมันอาจจะทำให้ปัจจัยของเขาเหล่านั้นอะอาจจะมีแบบว่ากู้หนี้ยืมสินเนาะ กู้หนี้ยืมสิน เพื่อที่จะมาทำให้ภาพลักษณ์ภายนอกของเขาอะค่ะดูดี หรือแม้กระทั่งบางคนบางพลังงานนะคะ อาจจะเจอปัญหาที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว เจอปัญหาภายในที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว หรือว่าเจอปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความรัก บางคู่บางคนอาจจะเลิกรากับคนรัก หรือว่ามันมีปัญหากันข้างในนะคะ แต่ข้างนอกอ่ะมันอยู่ในจุดที่ต้องรักษาหน้าไว้ ต้องรักษาหน้าไว้ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นคู่ที่แบบเป็นคู่ที่น่ารัก เป็นคู่วิวาห์ที่แบบดูแบบดูรักกันดี แต่จริงๆแล้วอะค่ะ background อะมันมีอะไรหลายอย่างนะคะ ที่แบบว่าต้องอดทน ภายในมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดภาพที่เขาอะค่ะแสดงออกไปในภายนอก เนี่ยค่ะ สิ่งที่มันเป็นภายในในหลายอย่างอะค่ะ คือเขาอยู่ด้วยความ ข้างในจิตใจคือมันค่อนข้างที่จะมีความร้อน นะคะ มันมีความร้อน มันมีความเร่งรีบ มันมีความกังวลที่อยู่ข้างใน บางพลังงานน่ะอาจจะเป็นพลังงานที่แบบว่าภายนอกอะกับคนนอกกับภายนอก ทำดีช่วยเหลือดีเพื่อที่จะรักษาภาพลักษณ์ทางสังคม แต่พอกลับมาในครอบครัว Family อยู่กับคนรักอยู่กับลูกกับบุตรกับคู่ครองกับอะไรก็แล้วแต่ อาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกันขนาดนั้นนะคะ ในหลายครั้งอะค่ะ เอ่อ บางคนก็อาจจะสงสัยว่าคนที่ทำไม่ดีกับเราทำไมถึงแบบทำไมถึงดูมีความสุขดูได้ดีโน่นนี่นั่น ในหลายครั้งอะมันเป็นเพียงแค่ภาพลักษณ์จากข้างนอก ไอ้ข้างนอกอะเขาจะบอกอะไรคุณ เขาจะสื่อกับคุณยังไง เขาจะใส่แบบใส่ทองหยอง <laughs> เป็นคำสมัยโบราณ เขาจะใส่ทองหยอง เขาจะมีรถเป็นยี่สิบคัน เขาจะสร้าง image มาแค่ไหนก็ตาม แต่สิ่งที่แม่หมอมองเห็นน่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า broken inside มันพังอยู่ข้างในคุณดูนะ คุณดูสิ่งที่มันเป็นภายนอกกับภายในนะ เนี่ยค่ะ มันพังข้างในมัน broken inside คือขึ้นมาชัดมากอะ ภายในนะคะ เขาต้องแบบ เขาต้องต่อสู้นะ เขาต้องต่อสู้ เขาต้องดิ้นรน เพื่อที่จะรักษาภาพลักษณ์ของคำว่า perfect ในทุกเรื่องเอาไว้เสมอ ไม่ว่าภายในอ่ะ มันจะเป็นอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าภายนอกอ่ะ มันจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ภายในคือคิดอยู่ตลอดเวลา เนี่ยค่ะ มีกลยุทธ์พยายามที่จะพลิกแพลง เหมือนกู้หนี้ก็ได้นะ Knight of Pentacles เนี่ย เหมือนกู้หนี้ใบนั้นมาโปะใบนี้ เพื่อที่จะยังคงรักษาบ้านเรือนเอาไว้ หรือแม้กระทั่งยังคงรักษาสิ่งที่มันเป็นทะเบียนสมรสเอาไว้ก็ได้ ทำทุกๆวิถีทางอะค่ะ คุณดูสิ เนี่ยค่ะ ถึงแม้ตอนแรกนะไพ่อะขึ้นมาถึงสิบเหรียญเลยนะ ทุกท่านดูสิ สิบเหรียญกับห้าเหรียญคือต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ อิมเมจหรือว่าภาพลักษณ์ข้างนอกอะค่ะ ก่อนหน้านั้นที่ไพ่ขึ้นมานะ เขาก็แสดง แสดงอะ แสดงละคร เวทีให้คนอื่นมองเห็นว่าเป็นอย่างไรได้ จะยิ่งใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์แค่ไหนก็ตามแต่ มันแสดงกันได้นะจากข้างนอกอะ แต่ข้างใน แต่ข้างในมันเป็นอะไรที่ใครไม่รู้ค่ะ ในบางครั้งบางทีผลกรรมอะค่ะ ก็คืนสนองในรูปแบบของความทุกข์ที่อยู่ข้างใน ความแตกสลายที่อยู่ข้างใน ที่เขาไม่สามารถที่จะบอกใครได้ ในบางครั้งบางทีอ่ะมันอาจจะเป็นความทุกข์มากที่สุดมากกว่าที่เห็นแบบข้างนอกเลยก็ได้นะ การที่เขาพยายามที่จะแสดงภาพลักษณ์ภายนอกอะว่าเขายังโอเคเขายังไหว ครอบครัวยังสมบูรณ์อยู่เงินยังมีอยู่เขาไม่ได้ล้มละลายนะ แล้วพยายามที่จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้สังคมอะมองในด้านที่ดีแต่จริงๆแล้วจิตใจข้างในอะค่ะแบบ คือมันมันเหลวไปหมดแล้วมันพังไปหมดแล้วมันมันซ่อมแซมได้ยากแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินเนี่ยค่ะอาจจะเจอปัญหาในเรื่องราวของหนี้สินอะไรบางอย่างที่มันวนลูปกันไปแบบนั้นน่ะ ถ้ากรณีที่เขาคิดไม่ได้มันก็ยังวนลูปไปแบบนั้นนะคะเท่าที่เห็นเนาะ เพราะฉะนั้นในบางครั้งบางทีอะสิ่งที่มันเป็น กรรมต่างๆความเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แสดงออกให้คุณเห็นภาพที่ชัดเจนแต่มันซ่อนเร้นอยู่ข้างใน ต้องทนต้องสู้ ต้องดิ้นรนอะไรก็แล้วแต่แบบเยอะมากๆอะ แต่ภาพลักษณ์ข้างนอก คุณอาจจะไม่เห็นมัน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เขาอาจจะเคยทำไม่ดีกับคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันเขา คิดอย่างไร ปัจจุบันเขาคิดอย่างไรเขาเขารู้สึกสำนึกหรือไม่ในสิ่งที่ได้ทำลงไป หรือสิ่งที่มันเป็นผลต่างๆที่เขาเจออะค่ะมันทำให้เขาย้อนกลับไปในวันที่เขาเคยทำร้ายคุณหรือเปล่า ตามไพ่ที่ขึ้นมานะ โอ้โหสามดาบ หลายพลังงานน่ะแม่หมอมองว่ารู้สึกนะรู้สึกสำนึกในสิ่งที่เขาอะค่ะเคยทำกับคุณ สำหรับบางพลังงานนะคะที่เคยทิ้งคุณ สำหรับบางพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองคู่สมรสหรือใครก็แล้วแต่ที่เคยทิ้งคุณโดยเฉพาะการทิ้งแล้วก็ไปหามือที่สามหรือว่าอะไรแบบนั้นเนาะการนอกใจ ในเรื่องของความรักแล้วก็ทิ้งคุณไปหาคนอื่นปัจจุบันเนี้ยค่ะสิ่งที่แม่หมอรู้สึกได้อะเขาเจอเหมือนกับที่เคยทำกับคุณ เนี่ยค่ะโดนทิ่มแทงหัวใจ จนมันยับจนมันร้องไห้จนมันไม่เหลือชิ้นดีเนี่ยคุณดูสิ เพราะฉะนั้นคือปวดใจนะปวดใจเลยค่ะเนี่ย คือมันขึ้นมาชัดเจน สำหรับบางคนที่เคยถูกทำร้ายถูกทรยศในเรื่องราวของความรักแม่หมอรู้สึกว่าณปัจจุบันน่ะเขาก็เจอแบบเดียวกันหรืออาจจะหนักกว่าที่เคยทำกับคุณก็ได้ แล้วณปัจจุบันน่ะหลายพลังงานก็คือย้อน ย้อนคิดไปถึงในวันที่เคยได้ทำร้ายคุณ ได้เคยทิ้งคุณ แต่ปัจจุบันน่ะคุณอยู่ในจุดที่ไม่ได้อะไรแล้วนะ ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว มองว่าชัดเจนมากเลยค่ะไพ่ใบเนี้ยสามดาบเนี่ย ชีวิตภายในของเขามันก็ไม่ได้มีความสุขเท่าที่แม่หมอเห็นนะ ถึงแม้ว่าข้างนอกอะถึงแม้ว่าข้างนอกเขาจะพยายามที่จะแสดงให้บุคคลภายนอกอะมองในทิศทางอย่างไร แต่แต่สิ่งที่มันเป็นข้างในอะค่ะ อันดับแรกที่ไพ่ขึ้นมาก็คือภายนอก สิ่งที่เขาแสดงออกภายนอก แล้วข้างล่างทั้งหมดทั้งมวลอะตั้งแต่ Tower นะ มันแสดงออกซึ่งสิ่งที่มันอยู่ข้างในของเขา มันก็ไม่ได้มีความสุขค่ะ อาจจะเจอสิ่งที่มันเป็นเรื่องทุกข์ร้อนอะไรบางอย่างเข้ามา เข้ามากวน เข้ามาก่อกวนจิตใจหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ได้เหมือนกันเนาะ คือชีวิตมันไม่ค่อยมีความสุขอะ เท่าที่รู้สึก แล้วมันเป็นการที่บอกว่าไม่มีความสุขจากข้างใน แล้วมันบอกใครไม่ได้ด้วยนะ มันบอกใครไม่ได้ เพราะว่าข้างนอกอะ ข้างนอกต้องแสดงว่ามันมีความสุข ไม่สามารถที่จะให้คนอื่นรู้ได้ มันเป็นความลับเนาะ มันเป็นความลับที่อยู่ในใจที่เขาต้องเก็บเอาไว้ โดยเฉพาะคนที่เคยทำร้ายจิตใจในแง่มุมของความรัก The Star บางพลังงานนะ สำหรับบางพลังงานจริงๆนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าณปัจจุบันน่ะ เขาอาจจะอยู่ในจุดที่ปลงได้ คิดได้ก็มี คนที่ปลงได้ คนที่คิดได้ แล้วคนที่อาจจะพยายามที่จะเข้ามาหาคุณ เพื่อที่จะขอโทษ หรือว่าสำนึกผิดกับสิ่งที่คุณทำ สำ อ่า ไม่ใช่สิ่งที่คุณทำสิ สิ่งที่เขาทำกับคุณ แล้วก็ในบางครั้งบางทีอ่ะ ในบางครั้งบางที บางพลังงานก็อาจจะคิดว่าสิ่งที่มันเป็นโชคร้ายต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาเนี่ย ตอนแรกอะชีวิตของเขามันเหมือนจะมาดีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เพอร์เฟกต์ทั้งในเรื่องราวของชื่อเสียงภาพลักษณ์ สำเร็จทุกด้านอะทั้งเงินทั้งความรักทั้งครอบครัว แล้วอยู่ดีมันพังลง มัน มันอาจจะเป็นเพราะคุณอะทำอะไรเขาหรือเปล่า หรือว่าอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำนะ สำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจถึงสิ่งนี้หรือว่ายังคิดไม่ได้อะ บางคนอาจจะคิดว่าคุณทำอะไรใส่เขาหรือเปล่าเนี่ยค่ะ เนี่ย แปดเหรียญเนี่ย อืม บางพลังงานก็อาจจะคิดแบบนั้นเนาะ ส่วนบางพลังงานก็อาจจะมาขอโทษคุณในสิ่งที่บอกว่าเขาได้ทำกับคุณ มันมีทั้งพลังงานที่ สำนึกได้นะปัจจุบัน แต่คุณก็ไม่ได้ให้ค่ากับมันแล้วอะค่ะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ก่อนหน้านั้นนะจากไพ่ราชินีเหรียญคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเสียสละ เสียสละเพื่อคนรัก เสียสละเพื่อครอบครัว หรือว่าเป็นคนที่บอกว่าทำหลายอย่างแบบเยอะมากอะ ทั้งทำงาน ทั้งทำงานบ้าน เลี้ยงดูลูก หรือคุณอาจจะเป็นแม่บ้านก็ได้เนาะ ที่อยู่บ้าน แล้วก็ท้ายสุด คุณอาจจะเจอสิ่งที่มันเป็น ความไม่ซื่อสัตย์อะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่บ้านพ่อบ้านก็ตามเนาะ ขึ้นอยู่กับเรื่องเพศมันไม่สำคัญนะคะในเรื่องนี้ แต่แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่ารับผิดชอบครอบครัว รับผิดชอบในเรื่องราวของคนรักหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะมากๆ อืม เพราะฉะนั้นน่ะในหลายครั้งอ่ะมันทำให้เขานะคิด ย้อนหวนคืนกลับไปในวันที่เขาอยู่กับคุณ แล้วคุณอาจจะแบบว่าทำให้เขาทุกอย่าง ช่วยเหลือ support เขาทุกอย่าง เป็นทั้งเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะค่ะ เป็นทั้งแม่บ้านพ่อบ้าน คนที่แบบว่าสร้างรายได้ให้กับครอบครัว คือทำทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะให้กับคุณ แต่วันหนึ่งเมื่อเขาเดินออกไปจากคุณ แล้วมันทำลายหัวใจของคุณ แล้วเขาอะอาจจะไปอยู่กับคนอื่น ปรากฏว่าคนที่เขาไปอยู่อะเอาคืนเขา <laughs> อยู่ดีก็แบบจากความรักที่มันดี ความรักที่มันหวานแหววกลายเป็นความรักที่แบบว่าชอกช้ำระกำใจ แล้วมันทำอะไรไม่ได้ไปไหนไม่ได้ อืม บางคนน่ะ ถ้าให้บอกตามตรงนะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนทุกท่าน แต่บางคนน่ะ อาจจะถึงกับเลิกกับคุณเพื่อที่จะไปจดทะเบียนกับอีกคนหนึ่ง แล้วดันกลายเป็นว่าคนที่เขาตัดสินใจที่จะอยู่ด้วยอ่ะ มันไม่ได้แบบดีขนาดนั้นจริงๆ เขาอาจจะแสดงธาตุแท้ออกมาเหมือนกัน นะคะ หรือท้ายที่สุดอ่ะ คนที่เขาไปจดทะเบียน คนที่เขาตกลงปรงใจในการคบกัน กลายเป็นแบบว่า หวังในเรื่องของเงินอย่างเดียว หรือว่าอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็เดินจากไป แล้วหลายพลังงานอ่ะ เหมือนมาคิดได้มาสำนึกได้ว่าตอนที่อยู่กับคุณอ่ะ คุณเหมือนทำให้ทุกอย่าง บางคนคือเปย์ให้ทุกอย่างด้วยซ้ำเนาะ คือช่วยเหลือ support เต็มที่ทำให้ทุกอย่าง อะไรที่ทำได้ก็ทำ แต่ปัจจุบันน่ะ มันไม่มีวันที่เขาจะหวนกลับมาหาคุณได้อีกแล้ว คุณอยู่ในจุดที่ไม่อนุญาตให้เขามาทำทำลายคุณซ้ำได้อีกแล้วอะค่ะ เท่าที่แม่หมอรู้สึกนะ เพราะฉะนั้น ผลกรรมอันเนี้ย มันเป็นผลกรรมที่มิอาจที่จะย้อนคืนกลับไปได้ แล้วผลกรรมลักษณะแบบเนี้ยมันเป็นผลกรรมที่แบบมันชอกช้ำอยู่ข้างใน ข้างนอกอะบางครั้งบางทีมันต้องแสดงละครว่าแบบเฮ้ยมันยังรักกันมันยังดีกัน ทุกอย่าง perfect ทุกอย่างดูดี แต่จริงๆแล้ว ในหลายครั้งอะค่ะ ข้างในคือแตกสลาย Tower ข้างในแบบคือมันเจ็บมากๆอะค่ะ เท่าที่แม่หมอรู้สึกเนาะ แล้วก็เขาก็อาจจะอยู่ในจุดที่บอกว่าเหมือนกับแบกอะไรบางอย่างเนี่ย แบกบาดแผลแบกความทุกข์ แบกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้แบบเยอะมากๆ เหมือนแบกอยู่คนเดียวด้วยนะ อะไรก็แล้วแต่ที่เคยทำกับคุณน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเจอสิ่งนั้น เขาทำกับคุณหนักอย่างไร สิ่งที่เขาเจอก็หนักอย่างนั้น แต่บางครั้งบางทีมันอาจจะแบบ มันอาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมนะ แต่สำหรับบางคนก็คือเป็นรูปธรรม เหมือนไพ่ใบเนี้ยค่ะ โอเคค่ะ เอ่อ แม่หมอคิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะทุกท่าน เอ่อ แล้วเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีนะคะทุกท่าน